สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่ในรายการ Green Man กับผมแล้ว แล้วตอนนี้กำลังอยู่ในเกมเดิม FREESTYLE ทู วันนี้จะมาเล่น เอ่อ แมตช์ใหม่นะฮะ แบบแข่งกับประเทศอื่น เราจะมาแข่งกันนะฮะ ไปดูกันเลย Start เริ่มเกม ครับ Start โอ้โห ลงมา หลอกเอง เป็นไงล่ะ ลุกเข้าไปสบายสบาย อะไรจ้าอะไรจ้า เออ ปัดได้อยู่ หลอก เออ ไงล่ะ นี่ไง สบาย อย่างเท่ ยา ยา โอ้ ออกมา อืม นี่ไงไงสามแต้ม ระยะห่าง โอ้ หลอกกูอย่างนี้เลยเหรอ อื้อหือมันไงล่ะ โอ้ย ปัดไม่โดน โอ้ ดัง เออ อะไร อะไร โอ้โห ลงด้วย ล่ะ อืม อย่า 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 อย่าไปคิด อืม โอ้ sorry เรียบร้อย น่าจะน่าใจ อืม อย่า โอ้ ลงมา เออ นั่นแหละ อะไรผลักเลยนะ หมั่นไส้ เข้าหรอน้อง ลงมา นี่ ของจริง จะเมื่อไหร่ล่ะ ไม่หา เอือ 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 เออ นี่ไง ญี่ปุ่นมีแค่นี้เหรอ จัดไว้ เอ้า จัดตัดได้ โอ้โห ยังลงอีก เออ อืม ปัดปัด กันไว้ โอ้โห ทำอย่างนี้ อ่า อะไร อ้อ ชนะว่ะไอ้น้อง เย้ โอ้โห ชนะ อืม ก็ ต่อไปก็อะไรเนี่ย เยอรมันนะใช่ปะวะ ใช่ปะ ไม่รู้อ่ะ เออก็ยังไงก็ จบแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับ ก็ ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็ ตามเพจ Green Man ใน Facebook ได้ ด้วยนะครับ ติดตามกันเยอะๆนะ ไปละ บ๊ายบาย